ฟังกลอนนี้ครั้งเดียว ไม่กล้าจัดงานวันเกิดอีกเลยทั้งชีวิต กลอนนี้อาจารย์นภาลัยสุวรรณธาดาประพันธ์ไว้ตอนไปงานเลี้ยงวันเกิดของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาจัดงานเฉลิมฉลองกันใหญ่โต ตอนดึกๆอาจารย์เดินเข้าห้องน้ำไปพบผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งนั่งหน้าห้องน้ำนั่งหน้าเศร้าๆเลยถามว่าคุณป้าป้าเป็นใครผู้หญิงแก่ๆคนนี้บอกฉันเป็นแม่เจ้าของวันเกิดวันนี้อาจารย์สะเทือนใจครับ งานวันเกิดของลูกเกือบคล้ายวันตายของแม่ลูกที่มาเฉลิมฉลองปล่อยให้แม่ไปนั่งเศร้าหน้าห้องน้ำกลับไปเลยแต่งกลอนบทหนึ่งออกมาว่า งานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนงวันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตายณมุมหนึ่งซึ่งเหงาหน้าเศร้าแท้หญิงแก่ๆนั่งหงอยและคอยหายโอ้วันนี้ในวันนั้นอันตรายแม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชนวันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่เจ็บท้องแท้เท่าไรก็ไม่บ่นกว่าอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคนเติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใครแม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็เหลิงละเลงใจ ลืมผู้ให้ชีวิต อนิจจาไฉนเราเรียกกันว่าวันเกิด วันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่าคำอวยพรที่เขียนควรเปลี่ยนมาให้มารดาคุณเป็นสุขจึงถูกแท้เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนะ ควรแต่จะคุกเข่ากราบเท้าแม่ระลึกถึงพระคุณอบอุ่นแด่อย่ามัวแต่จัดงานประจานตัว เกือบ40 ปีที่ผ่านมา ผมหมอพงศักดิ์เลิกประจานตัวเอง เลิกจัดงานวันเกิดให้กับตัวเอง พอวันเกิดปุ๊บผมก็พาครอบครัวของผมไปกราบเท้าคุณพ่อไปกราบเท้าคุณแม่ ลูกคนไหนก็ตามเอาส่วนที่สูงสุดสัมผัสส่วนที่ต่ำสุดของผู้ให้กำเนิดได้คนคนนั้นจะเป็นคนดีมีคุณธรรมและประสบความสำเร็จอิสลามกล่าวว่าใต้ฝ่าเท้าของแม่คือสวรรค์ของลูกมาช่วยกันรณรงค์นะครับว่าในวันเกิดนั้นเราควรจะทำอะไร